ชื่อนรัตพรแก้วเกตค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ graphic designer ค่ะ ออกแบบปกหนังสือนิยายค่ะ
ผมชื่อทาตรีจิตพลีครับ
เรื่องคิดว่าน้องปอนน่าจะเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่ดีค้นพบว่าตัวเองสายตาไม่ดีขึ้นมามองอะไรไม่ชัด
เริ่มมาจากเราไม่เคยใส่แว่นมาก่อนใช่ไหมครับ ก็เป็นเด็กสายตาปกติมาตลอดจนถึงป.6 เทอม2มันมีอยู่วันหนึ่งเหมือนนั่งเรียนอยู่แล้วมันเพิ่งสังเกตว่า กระดานดำกับตำแหน่งที่เรานั่งอยู่ปกติเนี่ย มันเบลอ
แล้วก็ต้องมาใส่แว่น แล้วก็ต้องมารับชะตากรรมว่าไม่มั่นใจว่า เฮ้ยเราทำไมเราใส่แว่นแล้วเพื่อนไม่ใส่แว่นอะไรเงี้ย
ตัดสินใจว่าแบบขอยืมแว่นเพื่อนคนนั้นเนี่ยมาลองใส่ดูให้มันหายคาใจคิดว่ามันน่าจะใช่อะไรเงี้ยครับฉับพลันทันใดนั้นก็มีเสียงครูแวดมาจากข้างหลังว่าแบบทาตีเธออยากตาบอดหรือไงเอาแว่นเพื่อนมาใส่อะไรเงี้ยก็รีบตกใจรีบคืนแว่นเพื่อนกลับไป
จะจำได้ว่ามีเพื่อนที่เรียกติดปากกันมาว่าไอ้แว่นไอ้แว่นอะไรเงี้ยโดยที่มันไม่ได้ชื่อแว่น
แล้วก็แบบว่า ไม่กล้าบอกใครว่าตัวเองสายตาสั้นทนไปทนแบบเหมือนกับ พยายามหยีตาเพื่อนอาจจะล้อเรามันอาจจะไม่ล้อก็ได้แต่ตอนนั้นน่ะในใจคิดว่าถ้าเรามีอะไรเปลี่ยนไปจากตัวเราเงี้ยเพื่อนมัน จะต้องล้อเรา
เลือกที่จะหยิบมุมที่เด็กเด็กโดนล้อมากกว่าที่จะเป็นมุมที่ เราไปล้อเขาว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะไร
เรามักจะกลัวโดนล้อในสิ่งที่มันเป็นเรื่องธรรมดาหรือธรรมชาติอะไรผมคิดว่าถ้าย้อนกลับไปได้ผมจะใส่แว่นเพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่าเด็กทุกคนส่วนใหญ่ก็จะอายในเรื่องที่ มันไม่ควรอายมันเรื่องธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
สีสันสดใสของอะคริลิกเนี่ยมันน่าจะดึงเนื้อเรื่องให้ชัดเจนขึ้นผสมระหว่างอะคริลิกกับ digital painting เพราะว่ารู้สึกว่าการทำ digital painting มันได้ความรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างที่สีอะคริลิกอาจจะไม่ได้ อย่างแรกเลยคนที่ไม่ได้ใส่แว่นเขาจะได้มุมมองของคนที่ใส่แว่นว่าเขารู้สึกยังไงในเวลาที่เขาไม่มีแว่นหรือเขามองไม่ชัดอะไรเงี้ยกับคนที่ใส่แว่นแล้วก็ต้องมีความมั่นใจว่าเรา มันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะใส่แว่นอะไรเงี้ย ถ้าอยากให้หนังสือดีๆเล่มนี้เกิดขึ้นได้ก็อย่าลืมมาช่วยกันระดมทุนกับ Afterword นะคะ